เมื่อคุณมองหาของใช้ดีๆเอง
เด็กหนุ่มสะพายกระเป๋า เดินกลับบ้านชนบท เห็นพ่อกำลังเตรียมร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ หน้าบ้าน พ่อล้างผักในกระด้งพลาสติก แสงแดดยามบ่ายส่องลงมาบนบ้านไม้เรียบง่าย บรรยากาศอบอุ่น พ่อยังขายอยู่เหรอครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมเลย
โอ้ย ยังขายอยู่เลย เหมือนเดิมแหละก๋วยเตี๋ยวอร่อยเหมือนเดิม
เข้ามาสิลูก เดี๋ยวแม่ทำเส้นให้กิน ของก็เตรียมไว้แล้ว ใช้กระด้งล้างผักไว้เรียบร้อย
เช้าวันใหม่ ลูกชายและลูกสาว ตื่นมาช่วยพ่อจัดร้าน
พ่อครับ ทำไมยังใช้ของพวกนี้อยู่ ไม่เปลี่ยนเป็นสแตนเลสหรูๆ เหมือนร้านอื่นบ้าง
ของดีไม่จำเป็นต้องแพง โต๊ะจีนกลมนี่พ่อใช้มา 7 ปีแล้ว ล้างน้ำทีเดียวก็เหมือนเดิม กระด้งนี่ก็เหมือนกัน แม่ซื้อมาจากร้าน Perfect Worlds แค่หลักสิบ ใช้ล้างผัก ล้างผลไม้ได้ทั้งปี ร้านเปิด ลูกค้าทยอยเข้ามา ลูกชายเสิร์ฟน้ำให้ลูกค้า
ลูกค้าพูดขึ้นมา น้ำเย็นดีจัง เรียงเป็นช่อง หยิบง่าย สะอาดด้วย
ใช้ตะกร้าคว่ำแก้ว 24 ช่องพ่อแนะนำครับ ของจากร้าน Perfect World ช่องพอดีเป๊ะ
หลังร้าน ลูกชายกับพ่อนั่งคุยกันหลังร้านเริ่มเงียบ
พ่อครับ ผมเคยคิดว่าร้านเล็กๆ แบบนี้ไม่มีอนาคต แต่วันนี้ผมเข้าใจแล้ว มันมีค่ากว่าที่คิด
มันไม่ใช่แค่ร้าน มันคือความภูมิใจของพ่อกับของใช้พลาสติกจากร้าน Perfect Worlds และมันก็จะเป็นของลูกต่อได้เหมือนกัน ถ้าลูกพร้อมนะ
จำไว้นะลูก ร้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ใช้ของดี ใช้ได้นาน ใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัว Perfect Worlds ของใช้ดีๆ ที่อยู่กับเราไปได้นาน
5 ของใช้ร้านอาหารที่ซื้อทีเดียวใช้ได้ยาวๆ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย เริ่มที่เก้าอี้พลาสติก ตัวนี้แหละครับ ใครว่าเก้าอี้พลาสติกไม่แข็งแรง แต่ของจาก Perfect Worlds รับน้ำหนักได้ดี เบา แต่ทน เหมาะกับทางบ้าน ร้านอาหาร หรือจัดงาน นอกสถานที่
โต๊ะจีนกลม พลาสติกแข็งแรง หน้าโต๊ะกว้าง เหมาะมากสำหรับบ้านที่มีคนเยอะ หรือจัดโต๊ะขายของนอกบ้าน ขาโต๊ะพับเก็บง่าย ไม่กินที่ในบ้าน
บ้านไหนมีแก้วน้ำเยอะ ต้องมีตัวช่วยครับ ที่คว่ำแก้ว 24 ช่องของเรา วางแก้วได้เป๊ะ ไม่หลงไม่กลิ้ง ช่วยให้แก้วแห้งเร็ว สะอาดปลอดภัย ร้านก๋วยเตี๋ยว หรือร้านกาแฟก็ใช้ได้นะครับ
กับข้าวดีๆ ก็ต้องมีฝาชีดีๆ ฝาชีของเราเบา แข็งแรง ใช้งานง่าย ช่วยป้องกันแมลง ฝุ่น และกลิ่นจากภายนอก เหมาะมากกับครัวไทยทุกบ้าน
ปิดท้ายด้วย กระด้งพลาสติก จะล้างผัก ล้างผลไม้ หรือใส่ของแห้งก็สะดวก พลาสติกไม่ลื่น ไม่ผุ ไม่ขึ้นรา ล้างง่าย และสะอาดกว่าแบบไม้แน่นอน
ของดีๆ ไม่ต้องแพง แค่เลือกให้เหมาะกับบ้านเรา
Perfect Worlds มีสินค้าพลาสติกหลายแบบ ตอบโจทย์ทั้งครัวเรือน ร้านอาหาร และคนที่รักความเรียบร้อย สนใจสินค้า ทักมาสอบถามได้นะครับ
คุณมองหา
พร้อมส่งทั่วประเทศ
ของใช้
ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์
ให้เราดูแล
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
คุณทุก
และกดติดตามช่อง Perfect World ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับของใช้ดีๆ
สินค้าพลาสติก
ที่เหมาะกับบ้านและร้านของคุณค่ะ
พรีเมียมทนทาน